ก็สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะสอนการใช้งานสิ่งที่เรียกว่า TextField TextField ก็คือช่องที่ให้สำหรับ User หรือว่าผู้ใช้งานแอปของเรานะครับ กรอกข้อมูลลงไป ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุล อีเมล เบอร์โทรศัพท์ หรืออะไรก็ตามนะครับ ที่เราใส่ค่าลงไปผ่านคีย์บอร์ดบนสมาร์ทโฟน การใช้งาน TextField Widget ก็สามารถใช้งานได้โดยการสร้าง widget ขึ้นมานะครับ ชื่อว่า TextField แบบนี้ทำการทดสอบดูนะครับ Save เราก็จะได้ TextField ของเรามา เป็นรูปแบบแบบนี้ เมื่อเราเอาเมาส์ไปกดนะครับ หรือว่าคลิกลงไปเนี่ย มันก็จะมีคีย์บอร์ดเด้งขึ้นมาด้วยนะครับ มีบางคนที่คีย์บอร์ดอาจจะไม่แสดงแบบนี้นะครับ วิธีการทำให้คีย์บอร์ดมันขึ้นมาเนี่ย เราสามารถกดปุ่มสำหรับ Mac นะครับ กด Control แล้วก็ K เพื่อซ่อนหรือแสดงคีย์บอร์ด และสำหรับ Windows กด Control K นะครับ Mac กด Command K นะครับ Command นะครับ ส่วน Windows กด Control K โอเค ผ่านไป อันนี้เดี๋ยวผมจะให้แสดงคีย์บอร์ดค้างไว้ก็แล้วกัน ต่อมา เวลาที่เราพิมพ์อะไรลงไปใน text field ของเรานะครับ เช่น hello เงี้ย เราต้องการจะเก็บค่าพวกนี้ไปใช้งานถูกไหมครับ วิธีการเก็บค่าเราสามารถทำได้โดยการใช้ property นะครับ on change จากนั้นก็ในวงเล็บตรงนี้เราต้องใส่ตัวแปรเข้าไปว่า value นะครับ หรือว่าคำว่าอะไรก็ได้ เป็นตัวแทนของค่าที่ user ป้อนเข้าไป จากนั้นทำการ print เช่นผม print value เพื่อดูว่าใน text field อันนี้ ใส่ข้อความอะไรลงไป เมื่อผมทำการ save นะครับทำการ restart อ่าผมพิมพ์ไปว่า hello เห็นไหมฮะ เมื่อผมพิมพ์คำทั้งคำเนี่ย โดยการกดตัวช่วยที่คีย์บอร์ดตรงนี้ครับ มันก็จะพิมพ์ไปทั้งคำ แต่ถ้าเกิดว่าเราพิมพ์ A B C เนี่ย มันก็จะตรวจจับตัวอักษรแบบตัวต่อตัวที่เราพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเราสามารถใช้ค่าพวกนี้เอาไปใช้งานได้ภายหลัง โดยการเก็บใส่ตัวแปรหรือเรียกใช้งานฟังก์ชันก็ว่าไป สมมุติว่าผมอยากจะทำให้ text field ของผมมันเปลี่ยนสไตล์ครับ ผมไม่ชอบตัวหนังสือแบบแบบธรรมดาอย่างนี้ครับ เราสามารถทำได้ด้วยการใช้ style นะฮะ จากนั้นก็ใช้ text style text style ครับ ใส่ color เป็นสีอื่นให้กับ text field ของเราได้ เราอาจจะเปลี่ยนนะครับ font style ให้เป็นแบบเอียงก็ทำได้เหมือนกัน Font style นะครับเป็น italic แล้วก็ font weight เพิ่มขนาดให้เป็นแบบหนาครับแบบหนา ก็เป็น font bold นะฮะ แล้วก็สุดท้ายที่ผมอยากจะปรับก็คือ font size ครับ font size เอาสัก สามสิบ ทำการ save นะครับ save รูปแบบก็จะเปลี่ยนไปเป็นตามที่เราตั้งค่าไว้อ่าสวยงามนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราทำการพูดถึงคีย์บอร์ดใช่ไหมฮะ เราพูดถึงคีย์บอร์ดไป ผมอยากจะแนะนำนะครับ property ที่เราสามารถปรับแต่งคีย์บอร์ดได้ มาที่อันแรกก่อน คีย์บอร์ดนะครับ appearance นะครับ อ่าดูนะครับ ค่าที่คีย์บอร์ด appearance ต้องการก็คือ brightness ครับ เวลาที่เราพิมพ์ property เนี่ยเข้าไปเพื่อที่จะเลือกใช้งานนะครับ หรือว่าเปิดใช้งานเนี่ย เราต้องใส่ brightness brightness นะครับ ก็จะมีให้เราเลือก สอง อัน ว่าเราต้องการคีย์บอร์ดแบบ dark หรือแบบ light นะครับ อ่ะผมอยากได้คีย์บอร์ดที่มันมันไม่ใช่ dark mode นะครับ ให้มันเป็น light mode ผมก็เลือก light มา แล้วก็ทำการ restart นะครับ restart อ่ะเมื่อผมทำการคลิกที่ Textfield ของผมอีกทีหนึ่งคีย์บอร์ดของผมก็จะเปลี่ยนไปเป็นแบบสว่าง หรือว่า light mode นะครับ โอเค ถ้าอยากให้กลับมาเหมือนเดิมก็แค่เปลี่ยนเป็น dark mode อ่ะ ไปกันต่อนะฮะ ต่อมาตัวคีย์บอร์ดนะครับ เราสามารถจำกัดได้ว่าเราจะให้มีตัวหนังสือ หรือว่ามีเฉพาะตัวเลข เราสามารถทำได้โดยการนะครับ ตั้งค่า keyboard type แบบนี้ดูตามนี้นะครับ จากนั้นก็ตามด้วยนะครับ text input type สมมุติผมอยากให้มันมีเฉพาะตัวเลขอย่างเดียวเลยเนี่ยเราก็ใช้ number save นะครับเมื่อเราเปิด text คีย์บอร์ดของเราขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเนี่ย มันก็จะมีเฉพาะตัวเลข ตรงนี้เป็นการจำกัด user ให้กรอกได้เฉพาะตัวเลขเท่านั้น อีกแบบหนึ่งนะครับ email address อ่ะ restart นะครับ email address นะครับ สังเกตความแตกต่าง มันจะมีเครื่องหมาย at sign เพิ่มมาที่ตรงข้างๆปุ่ม space bar นะครับ เพื่อให้เราพิมพ์นะครับอีเมลได้ง่ายขึ้นอ่าก็เป็นประมาณนี้นะครับ